สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ vivo นะครับ วันนี้อยู่กับ vivo Y17s นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาแกะกล่องพรีวิวดูตัวเครื่องดูอุปกรณ์กันนะครับ ว่าเขาแถมอะไรมาให้เราบ้างนะครับ ด้านหลังกล่องเนี่ยก็ไม่ได้แจ้งอะไรมากมายนะ ก็คือแจ้งแค่ว่ากล้อง 50 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยครับ เปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอกับตัวเครื่อง vivo Y17s นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อนนะ เราไปดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยจะเป็นเคส TPU แบบใสนะครับ ตัวนี้ก็มีแถมมาให้ 1 ชิ้นนะครับ มีคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วเราก็จะเจอกับสาย USB นั่นเองนะครับ ซึ่งสาย USB เนี่ยเป็นพอร์ต Type C นะ นี่ไง เป็นแบบ A to C นะครับ ชิ้นต่อมาจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับโอ้ยตอนแรกเห็นหัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนึกว่าจ่ายไฟได้ 33 วัตต์ไม่ใช่นะ จริงๆแล้วเนี่ยจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 9 โวลต์ 2A นะครับ หรือประมาณ 18 วัตต์นั่นเองนะครับ ขาปลั๊กเนี่ยจะเป็นขากลมนะรอบนี้ และชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมนั่นเองครับ และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ vivo Y17s นะครับ สีที่ผมถืออยู่เนี่ยเขาเรียกว่าสี Glitter Purple นะครับ ก็คือสีม่วงนั่นแหละ โอ้โหต้องบอกว่าเป็นสีม่วงที่สวยมากทุกคน เป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยพื้นผิวของเขาจะเป็นงานแมตต์นะครับ ก็คือเป็นงานที่แบบว่างานด้านนะครับ เวลาจับก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วย ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยจะไม่มีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะทุกคน จะมีกรอบนะครับ ตีเส้นเป็นวงแบบนี้ไว้เนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แล้วก็จะมีลักษณะที่แบบว่าเป็นงานเงามันวาวนะครับ บริเวณกรอบสี่เหลี่ยมนะ ด้านในเนี่ยจะมีกล้องไม้ใช้งานทั้งหมด 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีแฟลช LED ด้วย โอ้โห ตัวเครื่องแบบยังสวยนะ ผมว่าคือคุณผู้หญิงจะต้องหลงรักสีนี้แน่ ๆ เลย อ้าวส่วนขอบของตัวเครื่องนะครับ จะดีไซน์เป็นแบบขอบตัดนะครับ บริเวณมุมเนี่ยจะเป็นมุมโค้งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆ ของรุ่นนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับ เริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับ ตามมาด้วยไมค์สนทนา ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะ ฝั่งขวาของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เนี่ยจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนั่นเองครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับการใส่ซิมเนี่ยสามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตเลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้าสู่หน้าจอหลักเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าการดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยยังคงเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำอยู่นะครับขอบของหน้าจอก็อาจจะหนาสักเล็กน้อยนะ ด้านบนกับด้านล่างเนี่ยจะหนาสักนิดหนึ่งนะครับทีนี้เรามาดูกันที่น้ำหนักของตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่186 กรัมนะก็ถือว่าน้ำหนักเบาเลยนะครับส่วนเรื่องของความหนาความบางเนี่ยจะอยู่ที่ 8.09 มิลลิเมตรนะครับถือว่าการดีไซน์เนี่ยใช้ได้นะไม่ถือว่าหนานะครับประมาณนี้ มาดูกันที่ panel หน้าจอกันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ panel ของหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ LCD นะครับมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.56 นิ้วนะครับก็กำลังดีเลยนะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับความละเอียด HD+ นะครับ หลายๆคนผมว่ากำลังเสียดายใช่ไหมตอนแรกผมก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะได้เป็น Full HD Plus หรือเปล่าแต่สรุปได้เป็น HD Plus นะครับสีสันของหน้าจอเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะ ผมว่าก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับรุ่นนี้นะครับถึงแม้ว่าจะความละเอียด HD Plus นะแต่ว่าเราสามารถดู YouTube เนี่ยสูงสุดนะ 2160p เลยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะชัดขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยหน้าจอก็รองรับได้แค่ HD Plus เท่านั้นนะ เลือกมาที่ 2160 เนี่ยก็ช่วงแรกมีอาการกระตุกเหมือนกันนะแต่พอช่วงหลังมาเนี่ยก็รู้สึกว่าดูลื่นกว่าเดิมนะครับจะมีแค่เป็นกระตุกแค่ช่วงแรกๆเท่านั้นเองนะครับ มาดูค่าความสว่างหน้าจอกันหน่อยทุกคนรุ่นนี้ถือว่าให้มาเยอะเลยนะ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับคือค่าความสว่างสูงสุดนะครับถ้าเปิดแบบว่าสุดเต็มที่เลยเนี่ยอยู่ที่840 นิตนะครับถือว่าให้มาเยอะนะกับในเรทราคานี้หน้าจอก็เป็นแค่ LCD นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยในเรทราคานี้ส่วนใหญ่ผมจะเห็นอยู่ที่ประมาณเต็มที่นะ600 นิตนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยก็ให้มาถึง840 นิตเลยเกือบจะเท่ากับพวกจอ AMOLED นะ พวกจอ AMOLED นะครับที่ผมเห็นต่ำๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ900 นิต950 นิตประมาณนี้เนาะตัวนี้ก็ได้มา840 นิตแล้วก็ถือว่าค่อนข้างดีมาก มาดูกันที่ refresh rate ของหน้าจอกันหน่อยนะครับน่าเสียดายนิดนึงทุกคนคือรุ่นเนี้ยรองรับจอได้แค่60 เฮิร์ตซ์นะ แอบเสียดายเหมือนกันนะครับจริงๆก็น่าจะให้มาสัก90 เฮิร์ตซ์นะคือหลายๆแบรนด์เนี่ยในเรทราคานี้เขาก็ให้90 เฮิร์ตซ์กันมาแล้วนะฮะแอบเสียดายมากๆเลยซึ่ง feeling การไถเนี่ยก็ถือว่าพอได้อยู่นะทุกคนได้ประมาณนี้เนาะ ทีเนี้ยดูซิว่ามันรองรับการใช้งาน2หน้าจอได้ไหม ก็รองรับได้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบหน้าจอแยกก็ดี หรือว่าจะเป็นพวกหน้าต่างขนาดเล็กอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะครับ อันนี้จะแบ่งเป็น 2 ส่วนแล้วกันนะครับ ด้านบน Facebook ด้านล่าง YouTube แบบนี้เนาะ ก็สามารถเล่นทั้ง 2 แอปไปพร้อมๆกันได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของชิปเซตกันบ้างนะครับทุกคนในส่วนของ CPU ได้เป็นตัว MediaTek Helio G85 นะครับมาพร้อมกับ Clock Speed สูงสุดอยู่ที่ 2.0 GHz นะ ชิปเซตเนี่ยขนาดอยู่ที่ 12 นาโนเมตรนะครับในส่วนของ RAM เนี่ยให้มาที่6 กิกนะครับแล้วก็ในส่วนของ RAM เนี่ยมีฟังก์ชัน Extended RAM มาให้ใช้งานด้วยขยาย RAM เพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่6 กิกนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเลือกเป็นแบบ2 กิก 4 กิกอะไรแบบนี้ได้นะคือมัน fix เอาไว้ที่6 กิกเลยครับในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาเยอะเลยนะครับอยู่ที่128 กิกนะก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานนะครับถ้าพื้นที่การใช้งานไม่พอเนี่ยก็ไปซื้อ micro SD card มาใส่ได้รองรับสูงสุดอยู่ที่1 เทราไบต์นะครับในส่วนของเวอร์ชัน Android รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับ Android 13 นะครับเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะปัจจุบันนี้แล้วนะแล้วก็มีการครอบทับด้วย Funtouch OS 13 นะครับ มาลอง test เกมกันบ้างนะครับเกมที่ผม test มาเนี่ยจะเป็นเกม Free Fire นะซึ่งค่ากราฟิกเนี่ยผมปรับมาที่มาตรฐานนะครับในส่วนของ frame rate สูงเนี่ยอยู่ที่ขั้นสูงนะครับผมว่าการปรับกราฟิกกลางๆแบบนี้นะคือมันเหมาะกับ vivo Y17s มากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความลื่นไหลก็ดีนะครับโอ้โหมันเล่นได้ค่อนข้างลื่นมากนะครับผมไม่อยากจะให้ทุกคนไปฝืนปรับสุดนะถามว่ามันมีอาการสะดุดไหมหน่วงไหมผมว่าก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการปรับกลางๆแบบนี้น่าจะเหมาะมากกว่านะปรับสุดเกินกว่านี้ผมว่าไม่น่าจะไหวนะครับผมชอบอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของหน้าจอเนี่ยคือสีสันของหน้าจอค่อนข้างสว่างสดใสดีมากทุกคนมันจะไม่เหมือนกับพวกจอที่เกรดถูกกว่านี้นะผมว่าเกรดจอรุ่นเนี้ยโอ้โหค่อนข้างดีมากเลยนะครับสีสันสว่างสดใสดีเลยทีเดียว มาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างทุกคนนะกล้องหน้าเนี่ยอาจจะให้มาไม่เยอะนะครับอยู่ที่5ล้านพิกเซลนะครับในส่วนของกล้องหลังมีมาให้ใช้งาน2ตัวนะครับก็จะมีกล้องหลักเนี่ย50ล้านพิกเซลแล้วก็จะมีเลนส์ bokeh 2ล้านพิกเซลนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับทุกคนเขามีอะไรมาให้เราใช้งานกันบ้างนะฝั่งซ้ายมือสุดนะครับก็จะเป็นโหมดกลางคืนนั่นเองนะครับโหมดกลางคืนก็สามารถใช้งานได้ทั้งระยะ 1x และ 2x เลยครับหมวดหมู่ต่อมานะครับจะเป็นโหมดภาพคนนะครับก็คือการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะครับค่า f เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ f16 นะครับไปจนถึง f 0.95 นะครับก็เลือกใช้ได้ตามอัธยาศัยนะวิธีใช้งานง่ายๆก็มีแบบเปิดกับแบบปิดนี่แหละแล้วก็จะมีพวกฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยมาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับอันนี้ขอตั้งเป็นแบบว่าค่าเริ่มต้นก็แล้วกันนะหมวดหมู่ต่อมาเนี่ยจะเป็นโหมดของภาพถ่ายนะครับก็จะมีทั้งระยะ 1x และ 2x นะครับมีฟิลเตอร์มาให้ใช้งานด้วยนะแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์แสงนะครับมีมาให้ใช้งานเหมือนเดิมในส่วนของ HDR นะครับตัวนี้จะเป็นการแบบตั้งปิดนะแล้วก็จะเป็นเปิดแบบอัตโนมัตินะครับไม่สามารถที่จะบังคับเปิดได้ในส่วนของงานวิดีโอนะครับรุ่นนี้สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 1080p 30 frame rate เท่านั้นนะครับ สลับมาที่กล้องหน้ากันบ้างนะครับกล้องหน้าเนี่ยสามารถใช้งานในส่วนของโหมดกลางคืนได้ด้วยนะและยังสามารถปรับค่า Beauty ได้ด้วยอันนี้ถือว่าชอบเลยแหละตัวนี้ปรับค่าความเนียนของผิวได้โหมดภาพคนนะครับหรือว่าโหมดหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานในส่วนของโหมด Beauty ได้ด้วยนะครับมีท่าทางมาให้ใช้งานด้วยนะเผื่อว่าใครคิดท่านั่นโน่นนี่ไม่ออกก็โพสตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีการปรับค่า F นะครับก็ปรับได้เหมือนเดิมนะแล้วก็จะมีพวกสไตล์ต่างๆนะครับเป็นโทนสีโทนแสงมีฟิลเตอร์มีเอฟเฟกต์แสง ผมว่ากล้องหน้านี่คือจัดเต็มมากเลยนะเนี่ยแล้วก็โหมดภาพถ่ายนะครับโหมดภาพถ่ายก็สามารถที่จะเปิด HDR ได้เป็นแบบ auto นะโหมดวิดีโอนะครับอาจได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น 1080p 30 frame rate นะ ส่วนโหมดเพิ่มเติมนะครับก็จะมีโหมด 50 ล้านพิกเซลพาโนรามาเอกสาร Slow Motion Time Lapse Pro Live Photo นะครับ เรามาดูไฟล์การถ่ายรูปกันหน่อยนะครับเริ่มจากกล้องหน้าแล้วกันนะต้องบอกว่าถ่ายได้ละมุนมากทุกคนริ้วรอยที่อยู่บนใบหน้าของผมนี่คือหายเกลี้ยงหมดเลยนะดูสิ ริ้วรอยหายหมดเลยนะครับแล้วก็การตัดขอบเนี่ยตัดได้ค่อนข้างเนียนมากนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นบริเวณขอบเสื้อก็ดีนะครับบริเวณขอบเส้นผมอะไรแบบเนี้ยเอฟเฟกต์ไม่ค่อยมี error เท่าไหร่นะไม่ค่อยมีส่วนที่เบลอเนี่ยกินเข้ามาในตัวแบบด้วยนะครับ สลับมาเป็นการถ่ายปกตินะครับเราจะเห็นได้เลยว่าตัวแบบชัดและฉากด้านหลังเนี่ยก็ยังคงชัดและเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจนครบถ้วนเลยนะตัวนี้ผมว่าถ่ายได้ดีเช่นเดียวกันครับ มาดูอีกหนึ่งสภาพแสงนะครับก็คือถ่ายในคาเฟ่นะฝนตกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแสงไม่ค่อยเยอะนะแต่พอเวลาที่ถ่ายออกมาแล้วเนี่ยภาพมีความสว่างแล้วก็สีสันสดใสดีมากทุกคนริ้วรอยบนใบหน้านะครับก็ยังเกลี่ยหายหมดเลยนะครับผมว่าใครที่มีริ้วรอยเยอะนะแล้วอยากจะถ่ายรูปออกมาดูหล่อดูสวยอะไรแบบเนี้ยรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับ skin tone เนี่ยผมว่าจะมีความอมแดงนิดหน่อยนะครับแล้วก็การเบลอฉากหลังเนี่ยเบลอได้อย่างสวยเลยนะ สลับมาเป็นกล้องหลังกันบ้างนะครับถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับผมชอบมากๆเลยทุกคนเห็นวงไฟไหม ตัวนี้นะคะพอเป็นการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอแล้วเนี่ยมันก็จะเบลอดวงไฟให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับแต่อาจจะไม่ได้ถึงกับขนาดว่าเป็นวงโบเก้นะแต่ก็ดูสวยนะฮะตัวแบบกับฉากหลังตัดกันได้เนียนมากทุกคนนี่คือกล้องหลังนะครับส่วน skin tone เนี่ยก็อาจจะยังคงเห็นริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะแต่ถ้าเผื่อว่าใครผิวหน้าเรียบเนียนอยู่แล้วไม่ค่อยมีริ้วรอยเนี่ยรับรองได้เลยว่าถ่ายออกมาเนียนกริบนะครับโอ้โหผมงอกอะไรจะเยอะขนาดนี้ถ่ายได้สวยนะ สลับมาเป็นการถ่ายแบบปกติกันบ้างนะครับ ในความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ยผมว่าถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอดูสวยมากกว่านะทุกคนว่าไหม skin tone นะครับมีความใกล้เคียงกันนั่นแหละกับการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะแล้วก็ในเรื่องของโทนสีโทนแสงก็มีความใกล้เคียงกันด้วยครับ การถ่ายดอกไม้นะครับก็ถ่ายได้ชัดเจนดีนะครับทุกคนต้องบอกว่าภาพคมมากเลยนะรายละเอียดพวกเกสรดอกไม้ทุกคนเห็นไหมนี่ขนาดแบบว่าเกสรเล็กๆนะก็ยังเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจนเลยครับยังไม่ใช่โหมด50ล้านพิกเซลนะนี่คือโหมดปกตินะ มาดูกันที่งานวิดีโอกล้องหลังกันหน่อยนะครับทุกคน test มาให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มเนาะกับความละเอียด 1080p 30 frame rate นะครับ วิดีโอชัดเจนดีมากทุกคน เวลาเดินก็อาจจะมีอาการสั่นบ้างเล็กน้อยนะครับ ถ้าแดดออกเนี่ยผมว่าวิดีโอน่าจะชัดกว่านี้นะอันนี้คือไม่มีแดดเลยเพราะว่าฝนก็ตกปล่อยๆนะครับ การถ่ายระยะใกล้นะครับก็โฟกัสได้โอเคอยู่นะสลับฉากไปมานะครับระยะไกลระยะใกล้ก็อาจจะใช้ระยะเวลาในการจับโฟกัสนิดนึงอ่ะ เห็นไหม ไม่นานนะ เดี๋ยวมาลอง test กันในส่วนของงานลำโพงกันบ้างนะครับรุ่นนี้ลำโพงเนี่ยจะมีแค่ตัวเดียวนะจะอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับผมต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
ที่ใจรักเธอเข้ามา ปิดบังเรื่อยมาไม่ปรึกษาใคร วันนี้เป็นไงเป็นกัน โปรดฟังฉันให้เข้าใจ
ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 15 วัตต์นะครับ มาถึงเรื่องราคากันแล้วนะครับสำหรับ vivo Y17s เนี่ยเปิดตัวมาในราคาเพียงแค่ 4,990 บาทเท่านั้นเองนะครับผมว่าสเปคที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างดีมากนะปกติแล้วเนี่ยในเรทราคานี้ vivo จะไม่อัดแน่นมาขนาดนี้นะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้เริ่มจะไม่กักนะเขาให้หลายๆอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับอย่างเช่นในเรื่องของหน้าจอเนี่ยค่าความสว่างนะครับสามารถเปิดได้สูงสุดอยู่ที่ 140 nit เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าสามารถไปใช้งานกลางแจ้งได้เลยนะ ตัวนี้ผมว่าให้มาค่อนข้างดีนะครับ ส่วนในเรื่องของ CPU เนี่ยปกติแล้วราคานี้นะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะเจอเป็นพวก Helio P35 ซับเป็นส่วนใหญ่นะแต่ว่ารอบนี้ได้เป็นตัว MediaTek Helio G85 เลยนะครับ ผมว่าใช้งานทั่วๆไปเกมบ้างอะไรแบบเนี้ยมันสามารถเล่นได้สบายๆนะ CPU ตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ G85 เนี่ยในส่วนของแรมกับ ROM ให้มาเยอะเลยนะครับ กับในเรทราคา 4,990 บาทเนี่ยได้แรมมาที่6 กิก ROM อีก 128 กิกอ่ะตัวนี้ผมว่าให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ และนี่ก็คือพรีวิวแกะกล่องนะครับ vivo Y17s นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจสินค้านะ ทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้นะครับ รับรองได้เลยว่าลิงก์ที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ